คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉันอาจารย์ดร.สมทิพย์ วัฒนพงษ์วานิชทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ โดยหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องเทคโนโลยีและผลกระทบต่อแรงงานในมุมมองทางเศรษฐศาสตร์ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ใกล้ตัวแล้วก็กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปัจจุบัน ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์เนี่ยจะส่งผลกระทบแล้วว่าเปลี่ยนแปลงการทำงานของเรายังไงบ้างนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาพูดถึงผลทั้งทางด้านบวก ด้านลบ สมมติฐานทางเศรษฐศาสตร์ พร้อมเล่าตัวอย่างจากงานวิจัยให้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ข้อดี แต่มันมาพร้อมกับความท้าทายด้วย ในระยะสั้นเนี่ย เรามักจะเห็นข้อดีของเทคโนโลยีอย่างชัดเจน เช่นเทคโนโลยีช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยประเทศไหนที่รับเทคโนโลยีไปปรับใช้ได้เร็วกว่า ก็จะถือว่าเป็นผู้นำ แล้วก็ก้าวล้ำหน้ากว่าประเทศอื่นๆไปอย่างรวดเร็วค่ะ โดยทุกครั้งที่มีเทคโนโลยีใหม่เข้ามา เราก็มักจะตื่นเต้นกับความก้าวหน้า แต่สิ่งที่คนอาจจะมองข้ามก็คือในระยะยาวเนี่ย ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตัวแรงงานเนี่ย จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับเทคโนโลยีที่นานกว่า ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญที่เราจะต้องพูดถึงกันต่อไป โดยตัวอย่างผลกระทบด้านบวกของเทคโนโลยีนะคะ อย่างแรกก็คือเทคโนโลยีเนี่ยจะช่วยสร้างงานใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือว่าเรียกว่า job creation ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราลองย้อนกลับไปดูสมัยคุณพ่อคุณแม่เรานะคะ ในยุคนั้นเนี่ยอาชีพที่มีอยู่เนี่ยมันจะค่อนข้างจำกัด ใครๆก็อยากให้ลูกโตขึ้นไปเป็นหมอเป็นตำรวจหรือว่ารับราชการ ซึ่งเป็นอาชีพที่ถูกมองว่ามั่นคงในสมัยนั้นนะคะ แต่ว่าพอมาถึงยุคนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เด็กยุคใหม่มีอาชีพที่ทำเงินได้จริงเยอะมากกว่าสมัยก่อน แล้วอาชีพเหล่านี้เกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีค่ะ เช่นถ้าพูดถึงตอนนี้นะคะ เด็กๆหลายคนก็อาจจะบอกว่าอยากเป็น Content Creator บนสื่อต่างๆ ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะคะ หรือว่าอาจจะอยากเขียนแอปพลิเคชัน หรือว่าพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆ ซึ่งถามว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วอาชีพพวกนี้มีหรือเปล่าเนี่ย บอกได้เลยว่าเรายังไม่เคยได้ยินชื่ออาชีพเหล่านี้เลยด้วยซ้ำค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นอาชีพในฝันของเด็กๆหลายคน แล้วก็เป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับว่าสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ แล้วก็นี่คือสิ่งที่เทคโนโลยีมอบให้เราก็คือโอกาสใหม่ๆในการสร้างอาชีพที่สอดคล้องกับยุคสมัยค่ะ ข้อดีประการถัดมานะคะ ก็คือการใช้เทคโนโลยีเนี่ยหรือว่าระบบอัตโนมัติทำงานแทนคนได้ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยสามารถเข้ามาช่วยทำงานที่มีลักษณะต้องทำเหมือนเดิมซ้ำๆทุกวัน ทำให้แรงงานคนเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาไปกับงานที่ไม่สร้างมูลค่าเพิ่ม อย่างในโรงงานผลิตสินค้าในสมัยก่อนนะคะ ที่ยังไม่มีเครื่องจักรอะไรมาช่วยทุ่นแรงเนี่ย ทุกอย่างจะต้องใช้แรงงานคนทั้งหมด ตั้งแต่การคัดแยกผลผลิต การแพ็คของลงกล่อง หรือว่าการเคลื่อนย้ายของหนักๆจำนวนมากเข้าโกดัง แต่ว่าพอเทคโนโลยีเริ่มพัฒนาขึ้น เรามีเครื่องจักรที่เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระพวกนี้นะคะ เช่น พวกหุ่นยนต์ที่สามารถคัดแยกสินค้าได้อย่างแม่นยำ หรือว่าเครื่องจักรที่สามารถแพ็คของอัตโนมัติได้รวดเร็วกว่า เทคโนโลยีเนี่ยเลยไม่ได้แค่ช่วยประหยัดเวลา แต่ว่ายังช่วยลดความผิดพลาด แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานด้วยค่ะ แต่ข้อดีอีกประการหนึ่งนะคะ ก็คือการเพิ่มผลิตภาพการทำงานทำให้เราใช้ทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คำว่าผลิตภาพในที่นี้เนี่ยก็คือหมายถึงการที่เราสามารถผลิตหรือว่าสร้างสิ่งต่างๆได้ปริมาณมากขึ้นภายในระยะเวลาเท่าเดิม หรือพูดง่ายๆว่าเราก็คือประหยัดเวลามากขึ้นนะคะ ส่วนประสิทธิภาพก็คือการที่ทำงานโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด ทั้งทรัพยากรที่เป็นเวลาแรงงานหรือว่าเงินทุน รวมถึงการลดการสูญเสียหรือว่าลดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีก็เลยช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น เก่งขึ้น แล้วก็คุ้มค่ามากขึ้นค่ะ เช่นอย่างพวกงานในสำนักงานเนี่ยเมื่อมีระบบดิจิทัลหรือว่าซอฟต์แวร์การจัดการข้อมูลเข้ามาช่วย ก็สามารถลดขั้นตอนที่ยุ่งยาก แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำงาน พนักงานก็สามารถเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำงานอื่นๆที่สำคัญกว่าได้นะคะ ที่กล่าวมาเนี่ยเป็นตัวอย่างผลด้านบวกของเทคโนโลยีค่ะ แต่ว่าด้านลบของเทคโนโลยีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ตัวอย่างผลกระทบด้านลบของเทคโนโลยีนะคะ อย่างแรกก็คือเกิดการสูญเสียงานค่ะ หรือว่าเรียกว่า job displacement นะคะ เพราะว่าบางอาชีพเนี่ยจะหายไปเพราะว่าถูกเทคโนโลยีมาแทนที่ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้เพิ่มแค่โอกาส แต่ว่ายังเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการทำงานไปด้วย บางอาชีพที่เคยสำคัญในอดีตเนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็นในวันนี้ เพราะว่าเทคโนโลยีสามารถทำได้เร็วกว่า ถูกกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าค่ะ อย่างสมัยก่อนในโรงงานอุตสาหกรรมที่จำเป็นต้องใช้แรงงานคนจำนวนมาก แต่เดี๋ยวนี้ด้วยความก้าวหน้าของเครื่องจักรแล้วก็หุ่นยนต์ แรงงานคนในไลน์การผลิตก็ลดลงอย่างมหาศาลนะคะ เพราะว่ามีแค่คนคุมเครื่องจักรไม่กี่คนก็สามารถทำงานได้แล้ว หรือว่าบางโรงงานตอนนี้ใช้ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบโดยแทบไม่ต้องใช้คนเลยค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะเห็นได้ชัดก็คืออาชีพพนักงานโอนสายโทรศัพท์ อย่างเมื่อก่อนเวลาเราต้องการติดต่อหน่วยงานต่างๆเนี่ย พอเราโทรไปก็จะมีคนรับสายที่ช่วยต่อสายหรือว่าประสานงาน แต่เดี๋ยวนี้พอเรายกหูโทรศัพท์ปุ๊บ ระบบอัตโนมัติก็จะทำให้เราเนี่ยกดตัวเลขเพื่อติดต่อแผนกที่ต้องการเองเลย หรือบางทีก็ต้องรอกดเลขในระบบอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้คุยกับพนักงานจริงๆ หรือว่าจะต้องย้ายไปคุยในแชทบอทออนไลน์แทนการคุยกับคนแล้ว รวมทั้ง อาชีพอย่างพนักงานธนาคารนะคะที่อาจจะถูกลดจำนวนลงหรือว่าสาขาของธนาคารที่มีจำนวนน้อยลงค่ะเพราะว่าคนหันไปใช้ระบบ Mobile Banking หรือว่าการโอนเงินออนไลน์มากขึ้น ผลกระทบด้านลบของเทคโนโลยีข้อที่2นะคะก็คือทักษะของแรงงาน ไม่ตรงกับความต้องการของตลาดค่ะหรือเรียกได้ว่า skill mismatch นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจะรวมไปถึงการศึกษาของแรงงานที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานด้วยหรือที่เรียกว่า education mismatch นะคะเพราะอย่างสมมุติว่าเมื่อ 4-5 ปีก่อนตอนที่ AI ยังไม่ได้เข้ามามีบทบาทเต็มที่มากนักเนี่ยทักษะของเด็กที่จบปริญญาตรีในตอนนั้นเช่นพวกความรู้ทางทฤษฎีหรือว่าการทำงานโดยใช้แค่คอมพิวเตอร์หรือว่าซอฟต์แวร์พื้นฐานแบบเดิมๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วที่จะทำงานได้แต่ว่าอย่างตอนนี้เมื่อตลาดแรงงานเปลี่ยนแปลงไปมี AI เข้ามามีบทบาทมากขึ้น นายจ้างก็จะมองหาทักษะใหม่ๆซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ เด็กจบใหม่ยุคนี้เรียนมานะคะพอทักษะและการศึกษาที่มีเนี่ยไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ตลาดแรงงานต้องการเด็กจบใหม่หลายคนก็ต้องยอมไปทำงานที่ไม่ตรงสายหรือว่าไม่ตรงกับทักษะที่เรียนมาเพียงเพื่อให้ได้งานแล้วตัวแรงงานเองเนี่ยก็ต้องเสียเวลาไปอบรมเพิ่มทักษะเพิ่มเติม นอกจากนี้นะคะนายจ้างเนี่ยก็จะต้องเสียเวลาแล้วก็ทรัพยากรในการฝึกอบรมพนักงานเพิ่มด้วยหรือในกรณีที่ไม่สามารถหาคนที่ตรงความต้องการได้เลยเนี่ยก็ย่อมส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพของทางองค์กรแล้วก็เศรษฐกิจในภาพรวมค่ะ และสุดท้ายนะคะข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มความเหลื่อมล้ำค่ะโดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำเรื่องค่าจ้าง เนื่องจากแรงงานกลุ่มไหนที่เป็นที่ต้องการในตลาดเนี่ยก็จะได้รับค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีโอกาสในตลาดแรงงานมากมายในขณะที่แรงงานกลุ่มที่ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดหรือว่าก้าวตามเทคโนโลยีไม่ทันเนี่ยก็อาจจะประสบปัญหาถูกเลิกจ้างหรือว่าไม่ได้มีทางเลือกในอาชีพมากนัก ช่องว่างทางรายได้ระหว่างแรงงาน2กลุ่มเนี่ยก็จะยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าไม่มีนโยบายหรือมาตรการที่ช่วยให้แรงงานได้พัฒนาทักษะให้ตามทันเทคโนโลยีกลุ่มที่เสียเปรียบก็จะยิ่งห่างไกลจากโอกาสแล้วก็หลุดออกจากระบบเศรษฐกิจมากขึ้นค่ะ และในมุมมองทางเศรษฐศาสตร์นะคะมี2สมมติฐานที่จะมาอธิบายว่าเทคโนโลยีเนี่ยส่งผลต่อความต้องการแรงงานแต่ละประเภทอย่างไร สมมุติฐานแรกนะคะเรียกว่า Skill Bias Technological Change นะคะหรือว่าเรียกสั้นๆว่า SBTC ซึ่ง สมมุติฐานเนี้ยจะเป็นตามชื่อเลยค่ะว่า Skill Bias ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะส่งผลกระทบกับแรงงานที่ มี skill กับไม่มี skill ต่างกันหรือเรียกได้ว่ามีทักษะกับไม่มีทักษะต่างกัน อย่างที่เราคาดการณ์ได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะทำให้ความต้องการแรงงานที่มีทักษะหรือว่า skill labor เพิ่มขึ้นส่วนความต้องการแรงงานไม่มีทักษะหรือว่า unskilled labor เนี่ยจะลดลงนะคะ เพราะว่าการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยจะต้องการคนที่มีความรู้แล้วก็ทักษะมากพอที่จะใช้งานเทคโนโลยีเหล่านั้น ซึ่งคำว่าแรงงานที่มีทักษะเนี่ยรวมทั้งคนที่มีทักษะสูงแล้วก็ทักษะปานกลางด้วย หรือพูดง่ายๆว่ายิ่งมีทักษะก็ยิ่งเป็นที่ต้องการ ในขณะที่แรงงานที่ไม่มีทักษะเนี่ยเครื่องจักรหรือว่าเทคโนโลยีจะสามารถทำงานแทนได้ ความต้องการแรงงานกลุ่มนี้เนี่ยจึงลดลงนั่นเองค่ะ เช่นนะคะ ถ้าย้อนกลับไปยุคแรกๆที่เพิ่งมีเครื่องจักรเย็บผ้าที่ทำงานได้รวดเร็วกว่าการเย็บผ้าด้วยมือ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความต้องการแรงงานที่มีทักษะที่ใช้จักรเย็บผ้าเป็นเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น ค่าจ้างของคนกลุ่มนี้ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ในขณะที่ความต้องการแรงงานไม่มีทักษะที่เย็บผ้าด้วยมือเนี่ยจะต้องลดลง แล้วก็ค่าจ้างก็จะลดลงเช่นกันค่ะ และเมื่อค่าจ้างของแรงงานที่มีทักษะเนี่ยเพิ่มขึ้น ก็แปลว่าแรงงานที่มีทักษะเนี่ยก็กำลังเป็นที่ต้องการใช่ไหมคะ มีโอกาสในตลาดแรงงานเพิ่มขึ้น คนก็จะเริ่มเห็นความสำคัญของการลงทุนในการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะของตนเอง หรือว่าสนับสนุนน่ะให้ลูกหลานเรียนเพื่อเพิ่มทักษะค่ะ สมมติฐานนี้นะคะ เลยทำให้เราเห็นว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้น ส่งผลให้ตลาดแรงงานเปลี่ยนแปลงเช่นกัน แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นทิศทางของตลาดแรงงานในระยะยาวค่ะคำอธิบายของ SBTC เนี่ยเคยใช้อธิบายตลาดแรงงานในประเทศพัฒนาแล้ว อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาได้ในช่วงยุค 1980 นะคะ หรือว่าเมื่อประมาณ 40 กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยชัดเจนเลยว่าตลาดแรงงานต้องการแรงงานที่มีทักษะเพิ่มขึ้น แต่พอหลังจากนั้นสัก 10-20 ปีเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดแรงงานก็คือเรียกว่า labor market polarization นะคะ หรือว่าแปลได้ว่าตลาดแรงงานเนี่ยแบ่งออกเป็น2ขั้วค่ะ โดยที่ถ้าเราแบ่งคนออกเป็น 3 กลุ่มนะคะ ก็คือแรงงานทักษะสูง high skill labor นะคะ แรงงานทักษะปานกลาง medium skill labor แล้วก็แรงงานทักษะต่ำหรือว่า low skill labor เนี่ย เราจะพบว่าตลาดแรงงานน่ะแบ่งเป็น 2 ขั้ว โดยขั้วแรกก็คือกลุ่มแรงงานทักษะสูงเนี่ยยังคงเป็นที่ต้องการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนขั้วที่ 2 ที่เป็นที่ต้องการเพิ่มขึ้นเช่นกันเนี่ย เป็นกลุ่มแรงงานทักษะต่ำค่ะ ในขณะที่กลุ่มแรงงานทักษะปานกลางเนี่ยกลับเป็นที่ต้องการลดลงนะคะ ถ้าคิดภาพเป็นกราฟก็จะเหมือนกราฟที่ปลาย2ฝั่งสูงขึ้นก็คือความต้องการแรงงานทักษะสูงและต่ำเพิ่มขึ้น แต่ว่าตรงกลางเนี่ยหายไปเพราะว่าความต้องการแรงงานทักษะปานกลางลดลงนั่นเองค่ะ สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าตลาดแรงงานเนี่ยต้องการแรงงานทักษะสูงมาจัดการกับเทคโนโลยีหรือว่าการทำงานที่ซับซ้อน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยแรงงานทักษะต่ำก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่นะคะสำหรับงานบางประเภทที่เครื่องจักรทดแทนไม่ได้ เช่นพวกงานบริการ งานช่าง หรือว่างานดูแลบ้าน รวมถึงงานที่ต้องการแรงงานคนในสายการผลิตด้วยค่ะ ส่วนแรงงานทักษะปานกลางที่เคยเป็นกำลังสำคัญในยุคก่อนเนี่ยก็จะเริ่มถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักรหรือว่าระบบอัตโนมัติมากขึ้น จนเป็นที่ต้องการลดลง จะเห็นได้ว่าสมมติฐาน SBTC ที่เคยอธิบายตลาดแรงงานได้ดีในยุคนึงเนี่ยเริ่มไม่สามารถอธิบายความซับซ้อนของตลาดแรงงานที่เปลี่ยนแปลงไปได้ทั้งหมดแล้วค่ะ โดยแนวคิดที่จะช่วยอธิบายปรากฏการณ์ Labor Market Polarization ให้ชัดเจนขึ้นได้นะคะ ก็คือแนวคิดเรื่อง Routine Bias Technological Change หรือว่า RBTC ค่ะ จากเดิมนะคะ SBTC เนี่ยเคยเน้นไปที่การแบ่งแรงงานเป็นกลุ่มตาม skill ก็คือมีทักษะกับไม่มีทักษะโดยดูจากระดับการศึกษาของแรงงาน ถ้ามีการศึกษาสูงก็มีทักษะสูง การศึกษาน้อยก็มีทักษะน้อย แต่ว่า RBTC นะคะ คือ Routine Bias เนี่ยได้อธิบายเพิ่มเติมว่าการแบ่งกลุ่มแรงงานตามทักษะเนี่ยเป็นภาพรวมที่กว้างเกินไป จริงๆแล้วอ่ะควรดูลึกลงไปที่ลักษณะงานหรือว่า task ที่แรงงานทำด้วย โดยสามารถแบ่งลักษณะงานได้เป็น 2 มิตินะคะ ในมิติแรกก็คือแบ่งว่าเป็นงาน routine หรือว่า non routine ซึ่งงาน routine ในที่นี้เนี่ยจะหมายถึงงานที่มีลักษณะเป็นกิจวัตรหรือว่าต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน งานลักษณะนี้นะคะไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากนัก เพราะว่ามีแบบแผนหรือว่ามาตรฐานที่ต้องปฏิบัติตามอยู่แล้ว ที่สำคัญก็คือเป็นงานที่สามารถสร้างระบบหรือว่าสั่งคอมพิวเตอร์เนี่ยมาทำงานแทนได้ง่าย ส่วนงาน non routine นะคะจะเป็นงานที่ซับซ้อนมากขึ้น แล้วก็สร้างระบบมาทำแทนได้ยากค่ะ โดยในงาน routine แล้วก็ non routine เนี่ยสามารถแยกย่อยออกได้อีกในมิติที่2นะคะว่าเป็นงานที่เป็นงานลักษณะเป็น cognitive หรือว่าใช้ความคิดใช้การประมวลผลหรือเปล่า กับงาน manual นะคะ ซึ่งก็คือเรียกว่าเป็นงานที่ใช้แรงกายเป็นหลักหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยเมื่อแบ่งงาน ในตามลักษณะงานในทั้ง 2 มิติแล้วก็คือ routine กับ non routine แล้วก็ cognitive กับ manual แล้วเนี่ยในภาพรวมเนี่ยก็จะสามารถแบ่งงานออกเป็น 4 ประเภทได้นะคะ ก็คืองาน routine manual routine cognitive non routine manual แล้วก็ non routine cognitive ค่ะ โดยตัวอย่างงานในแต่ละประเภทนะคะ เช่น ถ้าเป็นงาน routine manual เนี่ย ก็คืองานใช้แรงกายแล้วก็ทำซ้ำๆ เช่น พวกงานในโรงงานอุตสาหกรรม คนที่ทำหน้าที่บรรจุของลงกล่อง หรือว่าทำงานบนสายพานการผลิต ซึ่งสามารถสร้างระบบอัตโนมัติ หรือว่าเครื่องจักรเข้ามาทำงานแทนได้โดยง่ายค่ะ อันกลุ่มที่2นะคะ ก็คืองาน routine cognitive หรือว่าเป็นงานที่ต้องใช้ความคิด มีการประมวลข้อมูล แต่ว่ายังเป็นงานที่ต้องทำซ้ำๆอยู่ เช่น พนักงานธนาคารนะคะ ที่ทำเอกสารเรื่องการฝากเงินถอนเงิน จากสมัยก่อนที่เราต้องติดต่อพนักงานที่หน้าสาขาทุกครั้งเนี่ย ตอนนี้ระบบอย่าง ATM หรือว่า Mobile Banking ก็เข้ามาแทนที่งานในส่วนนี้ไปได้แล้วค่ะ กลุ่มที่ 3 นะคะ งาน non routine manual ก็คืองานที่ไม่เป็นกิจวัตรแล้วก็ต้องใช้แรงงานคน เป็นงานที่ยังต้องเน้นการปฏิสัมพันธ์อยู่ เช่นพวกงานบริการ แล้วก็เป็นงานที่ยังต้องทำงานด้วยมือนะคะ เช่นพวกช่างต่างๆ หรือว่าแม้แต่งานดูแลผู้สูงอายุค่ะ เป็นงานที่ไม่สามารถสร้างระบบมาทำแทนได้ เพราะว่าต้องพึ่งพาทักษะของคนจริงๆนะคะ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มงาน non routine cognitive จะเป็นงานที่ต้องใช้ความคิด การตัดสินใจ แล้วก็ความเชี่ยวชาญ เช่นพวกงานวิชาชีพนะคะ อย่างวิศวกร หมอ ทนาย งานเหล่านี้เนี่ยสร้างระบบมาทำแทนได้ยาก เพราะว่าต้องใช้ความรู้แล้วก็การวิเคราะห์ขั้นสูงค่ะ จากงาน 4 ประเภทนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีผลต่องานแต่ละประเภทต่างกัน มีทางเทคโนโลยีมาแทนที่งานแล้วก็ช่วยส่งเสริมงานค่ะ โดยสมมติฐาน RBTC นะคะ อธิบายไว้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะมาแทนที่งาน ที่เป็นลักษณะ routine ทั้ง cognitive แล้วก็ manual เลย เช่นงานโรงงานที่เป็น routine manual ก็ถูกแทนที่ด้วยเครื่องจักร พนักงานธนาคารที่เป็น routine cognitive ก็จะถูกแทนที่ด้วยตู้ ATM หรือว่า mobile banking นะคะ ซึ่งงาน routine เนี้ยส่วนใหญ่เป็นงานของแรงงานทักษะต่ำแล้วก็ปานกลาง ความต้องการแรงงานกลุ่มนี้จึงมีแนวโน้มลดลง ส่วนงานที่เป็น non routine cognitive เทคโนโลยีจะช่วยส่งเสริมแรงงานในงานเหล่านี้ค่ะ เช่น วิศวกรเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์ในการช่วยคำนวณโครงสร้างนะคะ หรือว่าหมอใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการ เก็บข้อมูลคนไข้กรอกข้อมูลต่างๆนะคะทำให้คนกลุ่มนี้ทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้น ซึ่งงานเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นงานของแรงงานทักษะสูง ความต้องการแรงงานทักษะสูงจึงยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนะคะ งานที่เป็น non routine manual เนี่ยเทคโนโลยีจะสามารถช่วยเสริมได้บ้าง แต่ว่าก็ยังจำกัดอยู่ค่ะ เพราะว่างานพวกนี้ต้องใช้คนจริงๆ เช่น ช่างไฟถึงจะมีอุปกรณ์ที่ดีขึ้น แต่สุดท้ายก็ต้องไปซ่อมเองที่หน้างานนะคะ หรือว่างานดูแลผู้สูงอายุที่ AI เนี่ยอาจจะช่วยวิเคราะห์ข้อมูลทางสุขภาพได้ แต่ก็ไม่ได้สามารถดูแลผู้สูงอายุแทนได้ค่ะ ซึ่งงานเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นงานของแรงงานทักษะต่ำ ความต้องการแรงงานทักษะต่ำจึงยังมีอยู่นะคะจะเห็นได้ว่าความต้องการแรงงานทักษะต่ำจากงานประเภท routine manual ที่ลดลงเนี่ยยังไม่ส่งผลต่อแรงงานทักษะต่ำมากนัก เพราะว่าแรงงานกลุ่มนี้ยังพอปรับตัวไปทำงานอื่น เช่นงานบริการที่เป็น non routine manual ได้ แล้ว กลุ่มแรงงานทักษะปานกลางต่างหากค่ะที่ทำงาน routine cognitive เช่นพวกพนักงานธนาคารเนี่ยจะต้องเจอปัญหาใหญ่ เพราะว่าการเลื่อนขึ้นไปทำงานทักษะสูงที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะเนี่ยเป็นเรื่องยากบางครั้งเนี่ยก็เลยอาจจะต้องย้ายมาทำงานที่ทักษะต่ำกว่าเดิมแข่งกับกลุ่มแรงงานทักษะต่ำด้วยซ้ำนะคะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดปรากฏการณ์ labor market polarization หรือว่าตลาดแรงงานเนี่ยแบ่งขั้วเกิดขึ้นค่ะ อันเกิดจากความต้องการแรงงานทักษะสูงและต่ำที่เพิ่มขึ้นจากงาน non-routine แต่ความต้องการแรงงานทักษะปานกลางเนี่ยลดลงจากงาน routine เพราะว่าเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่งาน routine ได้ง่าย ในขณะที่งาน non-routine เนี่ยยังต้องพึ่งพาทักษะแล้วก็การตัดสินใจของคนอยู่นะคะ จากที่เล่ามานะคะ จะเห็นได้ว่าในอดีตเนี่ยเราสามารถแบ่งเทคโนโลยีออกเป็น 2 ประเภทได้กว้างๆนะคะ ก็คือเทคโนโลยีประเภท automation หรือว่าเทคโนโลยีที่มาแทนคนแบบ 100% เลย เช่นพวกหุ่นยนต์หรือว่าเครื่องจักรในโรงงาน ซึ่งมักจะกระทบกับแรงงานทักษะต่ำเป็นหลัก แล้วก็เทคโนโลยีประเภท augmentation นะคะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ได้มาแทนที่คน แต่ว่าช่วยส่งเสริมให้คนทำงานได้ดีขึ้น เช่นพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าซอฟต์แวร์ต่างๆ ซึ่งมักจะกระทบกับแรงงานทักษะสูงเป็นหลักค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเรามีเทคโนโลยีใหม่ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปเลย ก็คือปัญญาประดิษฐ์นะคะ หรือว่า artificial intelligence ที่เรารู้จักกันย่อๆว่า AI นะคะ อย่างเช่นพวก ChatGPT เนี่ยที่จะส่งผลกระทบต่อแรงงานทุกกลุ่มมากกว่าเดิม เพราะว่าแรงงานทักษะต่ำหรือว่าปานกลางเนี่ยก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นมาแข่งกับแรงงานทักษะสูงได้ ถ้ารู้จักใช้ AI เป็นเครื่องมือ ในขณะเดียวกันเนี่ยแรงงานทักษะสูงเองก็ต้องปรับตัวมากขึ้น เพราะว่า AI กำลังทำงานบางอย่างได้ดีใกล้เคียงกับคนมากขึ้นแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะเรามาฟังตัวอย่างงานวิจัยกันดีกว่าค่ะว่า AI อย่างเช่น ChatGPT เนี่ยจะส่งผลต่องานในลักษณะไหนบ้างนะคะ โดยงานวิจัยนี้เนี่ยมีชื่อว่า Economics of ChatGPT ที่เขียนโดยอาลี ซาริฟฮอนาวานะคะเพิ่งตีพิมพ์เมื่อปี 2024 ที่ผ่านมาในวารสาร Journal of Electronic Business and Digital Economics ค่ะ การศึกษานี้ใช้วิธี text mining นะคะ หรือว่าการสกัดข้อมูลจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ โดยใช้ข้อมูลการจัดประเภทมาตรฐานอาชีพสากลขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อมาวิเคราะห์ว่า ChatGPT เนี่ยจะกระทบกับอาชีพไหนบ้าง ในฐานข้อมูลมาตรฐานอาชีพสากลนั้นนะคะ จะแบ่งอาชีพออกเป็น 10 กลุ่มหลักค่ะ แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะแบ่งย่อยออกไปอีกเป็นกลุ่มรอง แล้วก็แยกย่อยลงไปเป็นตำแหน่งต่างๆ รวมถึงระบุระดับทักษะของตำแหน่งนั้นๆด้วย ซึ่งการจัดกลุ่มอาชีพนี้นะคะ เป็นมาตรฐานที่ใช้เปรียบเทียบกันได้ในระดับนานาชาติค่ะ โดย 10 กลุ่มอาชีพนะคะ จะประกอบไปด้วย 3 กลุ่มอาชีพที่ต้องใช้ทักษะสูง ก็คือกลุ่มผู้บริหาร ผู้ประกอบวิชาชีพต่างๆนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยในสายวิชาชีพ แล้วก็อีก 6 กลุ่มเนี่ยจะเป็นอาชีพที่ใช้ทักษะปานกลางได้แก่พวกงานธุรการ งานบริการแล้วก็งานขาย แรงงานด้านการเกษตร ป่าไม้ ประมงนะคะ แรงงานฝีมือด้านงานช่าง แล้วก็งานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ผู้ควบคุมเครื่องจักรแล้วก็ประกอบชิ้นส่วน แล้วก็กลุ่มแรงงานทั่วไปค่ะ และกลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นอาชีพในกองทัพ ที่มีทั้งตำแหน่งที่ใช้ทักษะสูงปานกลางแล้วก็ต่ำ โดยแต่ละอาชีพเนี่ย แล้วก็แต่ละตำแหน่งเนี่ยก็จะถูกระบุหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็งานย่อยๆหรือว่า task ที่ต้องทำอย่างชัดเจน เช่นถ้าเกิดว่าเป็นอาจารย์เนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมการสอน การประเมินผลการเรียน ให้คำปรึกษาแล้วก็ติดตามดูแลนักศึกษาเป็นต้นค่ะ จากนั้นเนี่ยนักวิจัยก็ใช้วิธี text mining นะคะในการประมวลว่าแต่ละอาชีพเนี่ยถูกระบุว่าต้องทำงานอะไรบ้าง ซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีงานย่อยๆจำนวนมาก แล้วก็งานไหนเป็นงานที่ ChatGPT สามารถทำแทนได้ ถ้าเกิดว่า ChatGPT เนี่ยสามารถทำแทนได้ตั้งแต่ 7 งานขึ้นไป อาชีพนั้นก็จะถือว่าได้รับผลกระทบอย่างมาก แต่ถ้า ChatGPT สามารถทำแทนได้ 3-7 งานเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ได้รับผลกระทบบางส่วน แล้วถ้า ChatGPT เนี่ยทำแทนได้ไม่ถึง 3 งานจะถือว่าเป็นอาชีพที่ไม่ได้รับผลกระทบค่ะ ซึ่งการศึกษานี้นะคะพบว่า ประมาณ 33% ของอาชีพเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบอย่างมากจาก ChatGPT ค่ะ แล้วก็อีก 37% ก็คือกลุ่มสูงสุดเลยของอาชีพเนี่ยจะได้รับผลกระทบบางส่วน แล้วก็น้อยที่สุดคือประมาณ 31% นะคะของอาชีพมีแนวโน้มที่จะไม่ได้รับผลกระทบเลย โดยกลุ่มอาชีพที่มีสัดส่วนอาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือกลุ่มแรงงานทักษะสูง 3 กลุ่มนะคะ ได้แก่พวกผู้บริหาร ผู้ประกอบวิชาชีพ แล้วก็ผู้ช่วยในสายวิชาชีพ ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ ซึ่ง ChatGPT เนี่ยสามารถเข้ามาทำแทนได้ในหลายงาน เช่นพวกการเขียนรายงาน การจัดการข้อมูล แล้วก็เตรียมเอกสารค่ะ สำหรับกลุ่มอาชีพที่ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะคะ ได้แก่อาชีพในกองทัพ เช่นพวกทหาร หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการปฏิบัติการภาคสนาม และกลุ่มอาชีพที่ไม่มีอาชีพที่ได้รับผลกระทบมาก ก็คือพวกกลุ่มแรงงานทั่วไป เช่นงานทำความสะอาด หรือว่างานที่ต้องใช้แรงงานคนเท่านั้นค่ะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มอาชีพที่ได้รับผลกระทบบางส่วน เช่นงานธุรการหรือว่างานขายที่ ChatGPT เนี่ยช่วยในการตอบคำถามหรือว่าการประมวลข้อมูลได้ แต่ว่ายังไม่ได้สามารถทำงานแทนคนได้ทั้งหมดนะคะ จะเห็นได้ว่าอาชีพที่ใช้ทักษะสูงที่เคยถูกมองว่ายังคงเป็นที่ต้องการเสมอเนี่ยได้รับผลกระทบมากกว่าที่คิด เพราะว่าแรงงานหลายอย่างเนี่ยใช้ AI ทำแทนได้ ในขณะเดียวกันอาชีพทักษะต่ำที่หลายคนคิดว่าเสี่ยงมากกว่า กลับไม่ได้รับผลกระทบมากนัก โดยเฉพาะงานบริการ เพราะว่าเป็นงานที่ต้องการปฏิสัมพันธ์จากมนุษย์ ไม่สามารถใช้ AI ทำแทนได้ การศึกษานี้จึงช่วยชี้ให้เห็นถึงอิทธิพลของเทคโนโลยี AI ต่ออาชีพต่างๆ แล้วก็เป็นข้อมูลสำคัญในการพัฒนานโยบาย ตลอดจนย้ำถึงความสำคัญของการยกระดับทักษะ แล้วก็พัฒนาทักษะใหม่นะคะ เพื่อให้แรงงานสามารถปรับตัว แล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการในตลาดแรงงานที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วนะคะ สามารถกลับมาติดตามฟังรายการได้ใหม่ในวันพุธหน้าทางจุฬา Radio Plus ค่ะ ขอบคุณค่ะ